ลมปราณเข้าออก อันที่สี่ก็คือธาตุไฟก็คืออุณหภูมิในร่างกาย ถ้าร่างกายมันเย็นเกินไปตายบ่คะ
บ่เหลียว
ถ้าร้อนดี
ฮ้อนความดันสูง
เอ่อถ้าไข้ขึ้นสูงเป็นไงคะสักตายก็มีเนาะค่ะเนาะอ่าลมเด เข้ามาลมลมบ่เข้าลมบ่ออกเป็นนะคะท้องอืดท้องเฟ้อมีหมดเนาะค่ะเข้ามาเห็นบ่ค่ะที่มันบอกว่า ธาตุบ่สมดุลเห็นบ่ที่ไปหาหมอเพิ่นว่าโอ้ยเข้ามาแล้วลมปราณบ่ไอ ร่างกายบ่สมดุลล่ะค่ะคำว่าบ่สมดุลก็คือธาตุทั้งสี่เห็นบ่คะตอนเป็นสาวธาตุดินก็สมบูรณ์เนาะค่ะต้องออกแอกหนารัก ผู้ใดเบิ่งกันน่ะสวยงามบัดบัดอายุหลายขึ้นไหมคะธาตุธาตุดินของเรา มันก็เริ่มเสื่อมเริ่มโทรมแล้วค่ะมันก็มีอายุขัยของมันเห็นบ่คะ
พอก็เริ่ม
น้ำผู้ใดมีน้ำมีนวลค่ะเป็นไงคะ
เราใส่ปากซ้าย
กระตาแม่นอยากอยากเป็นสาวอยู่กับ
ขวาแล้วก็กลาง
เป็นสาวบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าถ้ามาเพิ่นก็ค่อยๆขับเคลื่อนเฮาเห็นบ่คะ
ไปที่แล้วก็
ก็เลยที่ก็เริ่มใจ
เป็นเด็กน้อยคือบางอย่าง ตอนแรกอยู่ในท้องออกมาใหญ่ขึ้น แล้วซุมื้อนี้ก็ ใครอยู่หลายกว่าหมู่เนาะในนี่เนาะ
เป็นวิธี
ไปหนุ่มกว่าหมู่เนาะมีมีผู้แปดสิบเนาะค่ะอันผู้ว่าเพิ่นมาบ่เราเพิ่นมาผู้หน่อยลงทะเบียนแล้วค่ะ
ผมมีหรือว่าร้อยแปดสิบไหมเนี่ย
ไม่ไม่
มีมีสองคนเลยค่ะ
อยู่แตมอเดี๋ยวอยู่แตมอเดี๋ยว
อ่ารู้สึกว่าแปดสิบคนมีสามคนมีใครแปดสิบค่ะที่นี่ คุณเดชสั่งคุณยายตบมือให้คุณยายค่ะ
โอ้โห
คุณยาย
โอ้ยายอายุยืน
มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็น
เห็นบอกคะแปดสิบ
มอง
ดีมากๆดีมากๆอ่ามื้อนี้มาฟังธรรมะยายมาฟังธรรมะนำมื้อนี้
ยังหูดีตาดีแสดงว่าคุณยายดูแลสุขภาพดีดีมาก เห็นบอกคะ
อายุละแปดสิบแล้ว
คุณลุงเรียนจักปี
ได้เอ่อที่เขาเก็บสิบเดือนอีกจากสามสี่เดือนมั้ง
อ่า อย่าให้แพ้คุณยายเด้อต้องทำลายสถิติค่ะทำลายสถิติเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามนุษย์อยู่ถึงได้ร้อยยี่สิบปี
ครับ นะ
เออ
สูงสุดร้อยยี่สิบปีนะคะ มนุษย์ก็คือมาตรฐานของมนุษย์เนาะค่ะ
เออ ตัวตัวกับผมว่าจะร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
โอ้ร้อยห้าสิบบอก คุณนายต้องบอกอาจารย์กินอาจารย์กินต้องอยู่ร้อยหกสิบเพื่อเบิ่งว่าคุณลุงจะอยู่ร้อย
ทำลายสถิทำลายสถิติแล้ว
พ่อบ้านไหนก็สร้างมันบางขนาด
ได้ค่ะได้ได้เพราะว่าอาจารย์พุทธ
ใหญ่ใช่ครับ
หอดมือมันไปเองดอกติ
เมตตาบอกว่าถ้าอยากสุขภาพดีก็คือหันมาอ่าทานเจทานพืชผักเนาะค่ะสิเฮ็ดให้อายุยืนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่าก็คือนี่ก็เรื่องของกายเนาะเนาะค่ะวันนี้เรื่องของจิตวิญญาณเนาะเด้ที่ที่
เว้าดีเลยนะ คุณไกลเว้าดีแท้ เออ